ห้า เทคนิคเรียนรู้นิสัยคนที่ชอบจากการแอบส่อง Facebook ตอนสอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะพูดเรื่องที่ค้างกันเอาไว้นั่นก็คือ การเรียนรู้เทคนิคนิสัยของคนที่แอบชอบผ่านการส่อง Facebook เรามาดูพฤติกรรมกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าพฤติกรรมอันไหนของคนที่เราแอบชอบจะมีนิสัยยังไง เรามาติดตามกันได้เลยค่ะ หนึ่ง แท็ก ปุ่มแท็กนั้น เป็นปุ่มสำหรับไว้ใช้สำหรับชักชวนฝ่ายตรงข้าม เวลาที่เราเจออะไรที่โดนใจ หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรานึกถึงใครบางคน เราก็มักจะติดแท็กเพื่อเรียกคนเหล่านั้นมาดู หรือฟังในสิ่งที่เรากำลังสนใจ แต่ถ้าหากใครโดนคนแท็กบ่อยๆแล้วล่ะก็ ลึกๆแล้วนิสัยของคนที่ว่านั้นอาจจะชอบเรียกร้องความสนใจก็เป็นได้ หรือแม้แต่บางทีเขากำลังอาจจะสนใจคุณอยู่ก็เป็นได้ค่ะ สอง เพื่อนของเขา ถ้าลิสต์รายชื่อเพื่อนของเขามีแต่ญาติทั้งนั้น คุณก็เดาได้ว่าเขาคงเป็นคนประเภทรักครอบครัวและญาติมากๆ จนบางทีอาจจะไม่ค่อยได้เข้าสังคมจริงๆจังๆด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากเขามีเพื่อนหลักพันหรือเกินพันแล้วล่ะก็ นอกจากจะแสดงถึงความเป็นอัธยาศัยดีแล้วนั้น บางทีอาจจะหมายถึงความขี้เหงา หรือว่าเจ้าชู้ของคนคนนั้นก็เป็นได้นะคะ สาม กลุ่มหรือกรุ๊ปของเขา ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนที่คุณแอบชอบเขามีนิสัย หรือตัวตนอย่างไร ลองกดดูกลุ่มที่เขาเป็นสมาชิกอยู่ดูค่ะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเขานั้นกำลังมีความสนใจในเรื่องใดเป็นพิเศษ แต่ถ้าหากกลุ่มหรือกรุ๊ปของเขากระจัดกระจายเยอะแยะไปหมด แถมยังไม่ได้มีแนวโน้มไปในทางเดียวกันอีก บางทีเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนประเภทเข้ากับคนง่าย พร้อมที่จะเฮกับใครก็เป็นได้ค่ะ สี่ การกดไลค์อะไรบ้าง ถ้าคนที่คุณหมายปองเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วล่ะก็ การสืบโดยการดูการกดไลค์ทั้งเพจและสเตตัส ก็สามารถบอกความสนใจต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ บุคคล ศิลปิน คำคม เพราะฉะนั้นคุณควรจะสังเกตกันเอาไว้ให้ดีๆนะคะ ว่าคนที่คุณแอบปลื้มมีความสนใจอย่างไร เพราะมันจะช่วยบอกรสนิยมของคนคนนั้นได้นั่นเองค่ะ ห้า เขาส่งคำเชิญอะไรให้คุณบ้าง ถ้าหากว่าคนที่คุณแอบปลื้มชอบส่งคำเชิญกดเพจกดถูกใจต่างๆ ถ้าในกรณีทั่วไปก็อาจจะมองได้ว่าคนคนนี้ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณหรือบางทีก็อาจจะเป็นคนใจกว้าง คอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าหากมากจนเกินไป อาจจะแสดงว่าคนคนนั้นค่อนข้างที่จะหลงตัวเองและอาจจะหวังประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณได้ค่ะ ถ้าทำได้ก็เลิกมองคนแบบนี้เลยจะเป็นการดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า พฤติกรรมการใช้ Facebook ที่สะท้อนตัวตนของคนที่แอบชอบที่เรามาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ไป ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ